สวัสดีครับ พบกับผมและช่องวิถีคนดงนะครับ อยู่ป่าอยู่ดงเหมือนเดิมครับพี่น้อง พาพี่น้องออกมาเดินป่าเดินดงเหมือนเดิมนะครับ เที่ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับพี่น้องเมื่อคืนครับเมื่อวานนะครับฝนตกนะครับ ตกทั้งวันเลยครับเมื่อคืนก็ตกทั้งคืนเลย ผมว่าจะออกมาต่อไก่แต่เช้าก็ไม่ได้มานะครับ ฝนยังตกอยู่นะครับรินๆอยู่ นั่งไปนั่งมาจาก2 โมงเช้าเลยนะครับฝนเริ่มหยุดตกก็เลยได้ถือโอกาสออกมานะครับพี่น้อง แต่ยังไม่ถึงหมายที่จะวางไก่หรอกครับผมจะพาพี่น้องขึ้นรถชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศบ้านผมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นป่ามันชาวบ้านนะครับ ทางจะเข้าดงนะครับพี่น้องทางจะเข้าป่านะครับ ผมก็จะพาพี่น้อง ไปทางนู้นนะครับเข้าไปในป่ายูคาใหญ่นะครับ นี่ก็ห่างจากหมู่บ้านประมาณ2 กิโลนะครับพี่น้อง นู้นหมู่บ้านนะครับ ประมาณ2 กิโลนะครับ ผมก็ขับรถออกมาทางนี้แหละครับพี่น้อง ขับรถออกมาทางนี้นะครับมีทางเข้ามาอยู่นะครับ ตรงนี้ก็มีไก่เยอะอยู่ครับแต่ว่า มันสายแล้วนะครับ ชาวบ้านก็มา ทำไร่ทำมันนะครับ เราต่อไก่ยากนะครับเพราะว่าไก่มันเห็นคนมันจะหนีเข้าป่าหมดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องออกมาทางนี้แหละครับนี่ ออกไปทางนี้นะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ สองฝั่งทางนะครับ บ้านป่าบ้านดงนะครับบรรยากาศบ้านป่าบ้านดงนะครับจะพาพี่น้อง ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็มีชาวบ้านออกมาทำมันนะครับนู่น เดี๋ยวจะขับรถไปเรื่อยๆนะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ อากาศดีอยู่ครับพี่น้องวันนี้ ชาวบ้านก็เข้ามาทำไร่ทำมันอยู่นี่แหละครับ ห่างจากหมู่บ้านไกลอยู่ครับ ก็พาชาวบ้านมานะครับมา ปลูกมันนะครับมาเอาต้นมันนะครับ ทางค่อนข้างลำบากนะครับ เหมือนฝนจะตกอยู่นะครับพี่น้องแต่ก็เสี่ยงเอาแล้วครับ ไม่ได้เข้าป่าเข้าดงนานแล้วครับ นี่เริ่มจะเข้าป่าโยคาแล้วนะครับ ขับรถไปอีกประมาณ2 กิโลนะครับพี่น้อง กิโลกว่า2 กิโลนั่นแหละครับ ขึ้นรถหาไม้ไปเรื่อยๆแหละครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็น ป่ายูคาทั้งสองฝั่งทางเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งทางเลย ตอนนี้ก็ป่ายูคานะครับ เดี๋ยวพาพี่น้อง กลับไปเรื่อยๆนะครับชมบรรยากาศ ดีนะฝนหยุดตกนะครับผมเมื่อเช้าเนี่ยผมรออยู่ประมาณ2 โมงเช้าฝนก็ยังไม่หยุดนะครับฝนยังรินๆอยู่ ก็เลยลองออกมาดูนะครับ อากาศแบบนี้เนี่ยต่อได้ทั้งวันนะครับพี่น้อง ดูไม้ไปเรื่อยๆครับ บ้านผมมีแต่ป่ายูคานะครับเนี่ย มีป่ายูคาทั้งสองฝั่งทางเลย ไก่เขาชอบอยู่นะครับตามป่ายูคา วันนี้ไม่มีรอยพ่อเฒ่าออกมานะครับไม่มีรอยพ่อใหญ่ออกมานะครับ พ่อใหญ่ไม่มาหลายวันแล้วครับพี่น้อง เราจะขึ้นรถหาดูไม้ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะหาไม้วางแถวนี้แหละครับพี่น้อง ที่ติดป่านะครับ ทางนี้ผมยังไม่ได้มาวางเลยนะครับ นี่เป็นทางเข้าป่าแล้วครับพี่น้อง เข้าป่าดงดิบนะครับ ข้างหน้าก็เป็นป่าดงดิบเลยนะครับพี่น้องนะ เริ่มจะเข้าป่าดงดิบแล้วนะครับ แต่ผมก็หาไม้วางแถวๆป่ายูคานี่แหละครับริมป่ายูคานี่แหละ มาถึงหมายแล้วนะครับพี่น้อง ไม่น่าจะมีเสียงไก่ขันนะครับเพราะว่ามันสายแล้วครับ มัน3 โมงเช้าแล้วครับ เราจะเดินเข้าไปข้างในสักหน่อยนะครับไปหาไม้วางนะครับพี่น้อง ทางนู้นก็จะเป็นทางเขาป่าดงดิบนะครับ เป็นทางเขาป่าดงดิบเลย นี่ก็จะเป็นป่ายูคา ไก่เขาชอบอยู่ครับป่ายูคา ไม่ได้ยินเสียงขันนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาไม้วางเลยนะครับพี่น้อง เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เจ้าฟ้าสางครับ จัดแล้วครับ ดูครับ เฉลยนะครับโอ้โห เดือยาวมากนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ก็ยังยาวเลยครับเนี่ย สุดยอดครับ ขันไม่นานนะครับไก่เข้ามาเลยนะครับ แต่ผมขออนุญาตใส่ปลอกขาน้องก่อนนะครับ ครับพี่น้อง ผลงานเจ้าฟ้าสางนะครับ โอ้ เฉลยนี่ อายุเยอะแล้วนะครับดิรุ่นเดือยป่ะครับนี่อย่างยาวเลย โอ้ สวยนะครับ ผมวางไก่อยู่ประมาณ15 นาทีนะครับไก่ก็เข้ามา แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่กล้องมันเบลอนะครับผมก็จะได้ตัดตอนที่มันเบลอออกนะครับกล้องมันเบลอไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับกล้องมันเบลอ มันมองไม่ค่อยชัดนะครับ จะได้ปล่อยน้องครับคืนบนเดือนแล้วครับพี่น้อง สามารถรับชมคลิปของผมในทาง TikTok ด้วยนะครับฝากทาง TikTok ด้วยนะครับคลิปเตรียมทาง TikTok นะครับ พี่น้องมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะได้ปล่อยน้องครับคืนเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้อง เราจะได้วางหมายใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ต่อได้ทั้งวันนะครับวันนี้ต่อได้ทั้งวันเลย ผมออกมานี่ก็จะประมาณ9 โมงกว่าแล้วครับนี่ ปล่อยน้องครับคืนครับพี่น้อง นี่แหละครับเจ้าฟ้าสางนะครับ ยังหมานเหมือนเดิมนะครับยังคงหมานเหมือนเดิมนะครับ ถ่ายฤดูกาลแล้วก็ยังหมานเหมือนเดิมครับ มีพี่น้อง FC นะครับหลายคนถามผมว่า ช่วงเดือนนี้ยังต่อได้ไหมนะครับช่วงเดือนเมษายนนะครับ ยังต่อได้เหมือนเดิมครับพี่น้อง ต่อได้เหมือนเดิมครับ ต่อได้เรื่อยๆครับไปกันถึงหมด ฤดูกาลนั่นแหละครับยังต่อได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะพาน้องออกไป เดินดูไม้ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ